เปิดอยู่ครับเปิดอยู่
โอเคครับ เช็คเพื่อความชัวร์ อ่ะครับ สวัสดีครับวันนี้จะแมวครับ วันนี้นำเสนอทางตรวจเช็คซ่อม แอร์มิตซูบิชินะครับ มีปัญหาเปิดแล้ว ไม่เย็นนะฮะเย็นน้อยนะครับ หรือว่าอากาศ นี้คืออากาศเย็นๆจะปกติเพราะอากาศร้อนจะสู้แดดไม่ไหวนะครับ มาดูรุ่นนิดนึงนะครับ มาดูปัญหานะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ MU-SGG13VC-T1 นะครับ มีที่เพจกระแสนี่จะบอกว่า เป็น R22 นะครับ กระแสแอมป์นะครับ 5.17 แอมป์นะครับ ตอนนี้อาการก็คือ คอยล์ร้อนจะตัดบ่อยนะครับ นี่ครับมิตซูนะครับ โอเค นี่จะซูมได้นะครับ แต่กดเปิดกันสั่นนี่ไอ้ซัมซุงนี่จะ เปิดแฟลชไม่ได้นะครับ ตอนนี้น้ำยา ตอนนี้ตัดไปนะครับ เมื่อกี้ขึ้นน้ำแข็งแล้วก็ตัดไป ตอนนี้น้ำยา คอมเพรสเซอร์หยุดทำงานนี่อยู่ประมาณ110 ประมาณ100 115นะครับ PSI อยู่นะครับ คืออาการก็คือทำงานสักพักท่อโลจะขึ้นน้ำแข็งนะครับ แล้วก็น้ำยาจะเหลือดูดประมาณ40นะครับ40 45 PSI นะครับเดี๋ยวรอดูกัน จะเท่าไหร่ ตัวนี้น่าจะตัดเซ็นเซอร์น้ำแข็งอยู่ แล้วก็กระแสแอมป์ด้วย กระแสแอมป์จะต่ำกว่าเพจนะครับ สังเกตง่ายจับแอมป์ก็รู้แล้วนะครับ การนี้ ในห้องจะ ถ้าอากาศเย็นจะเย็นปกติ ถ้าอากาศร้อนจะไม่เย็นนะครับ ต้องเปิดพัดลม ในห้องช่วยนะฮะถึงจะเย็น โอเคทำงานแล้ว โอเค สตาร์ทแล้วครับ กระแสตอนนี้ขึ้นที่ 4 แอมป์อยู่ สตาร์ทใหม่นะครับน้ำยาเริ่มดูดนะครับ ที่มาก็ใส่เกจไว้แล้วเมื่อกี้ก่อนตัด นี่นะครับ กระแส 4.43 42 นะครับ น้ำยาเหลือดูด 40 นะครับ 42 ด้วยซ้ำนะครับ ตอนนี้ โอเค ต้องรีบเติมน้ำยาใหม่นะครับ ตอนที่เปิดใหม่ๆนี่นะครับ โอเค กระแสเริ่มเพิ่มนะครับ 60กระโดด60กระแสอยู่ที่ 4.64 นะครับ ก็อยู่ที่ 5 แอมป์ตามเพจนะฮะ 4.63 64 65 66 7นะ แมวก็จะเติมให้เหลือดูดประมาณ 70 psi นะครับ ก็พอนะครับ ต้องเผื่ออากาศร้อนด้วย ดีนะตอนนี้แดดเริ่มมา อากาศสู้แดดไม่ได้นะครับ ตอนนี้ 4.82 10กำลังดูดน้ำยาอยู่นะ แป๊บนึง โอเคครับ สรุป เติมน้ำยาแล้วก็ยังขึ้นน้ำแข็งนะครับ แสดงว่ามีปัญหานะครับ ระบายความเย็นไม่ออกนะครับ นี่นะฟังเสียงท่อ ท่อเป็นน้ำแข็งนะกระแสขึ้นที่ 4 แอมป์ บางทีก็ขึ้น 5 แอมป์แรกๆ นี่นะครับ ไม่ใช่ว่าน้ำยาไม่มีน้ำยามีนะฮะแต่เติมไม่เข้าอาการนี้ ต้องดูที่ คอยเย็นนะครับ ต้องล้างคอยเย็นใหม่นะครับ ใส่แอมป์ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาพร้อมกับน้ำแข็งนะครับ อาการเหมือนน้ำยาขาดนะครับ อันนี้ 4 แอมป์กว่าแล้ว ตัวนี้ไอ้คอยเย็นน่าจะตันฝุ่นอยู่นะครับ ระบายความเย็นไม่ออก ต้องล้างคอยเย็นก่อนแล้วก็
ไปดู
นั่น แล้วก็เติมน้ำยาอีกที ตอนนี้น้ำยาขึ้นมา 55 56 นะครับ 4 แอมป์กว่านะครับ อาการปราบช่างนะ น้ำแข็งหายแล้วขึ้นหายหายนะครับ ถ้าระบายออกก็จะหาย เติมอีกทีนี้แต่เมื่อกี้ก็เติมไปแล้วนะ
อืม
น้ำยาจะเติมไม่เข้าน้ำยามีนะครับแต่เป็นเหมือนเติมน้ำยาไม่เข้า โอเค ยังไงต้องลองล้างคอยเย็นดูก่อนนะครับ กระแสก็ใกล้เคียงแล้วก็เติมไปเยอะแล้วนะน้ำยา ที่ยังขึ้นน้ำแข็งอยู่เลย พัดลมก็แรง อยู่ที่ระบายความเย็นไม่ออกนะครับ ถ้าระบายความเย็นไม่ออกตรงคอยเย็นก็จะขึ้นน้ำแข็งตรงท่อโลนะครับ หรือน้ำยามากเกินไปก็ขึ้นเหมือนกัน แต่ต้องจับกระแสดูวัดน้ำยาดูด้วย โอเคครับ ติดตามตอนต่อไปครับ